เด็กป่วยอาจจะอาการไม่หนักนะคะ แต่รู้ไหมเด็กป่วยเสี่ยงต่อการเกิดลองโควิด กลุ่มอาการอักเสบหลายระบบที่เกิดขึ้นหลังจากที่เด็กติดเชื้อโควิด สิบเก้า อาจจะเกิดขึ้นได้หลังจากหายจากติดเชื้อแล้ว หรือหลังจากหายแล้ว สองถึงหก สัปดาห์ สาเหตุเชื่อว่าเกิดจากการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสที่มากเกินไป ภาวะการอักเสบหลายระบบในร่างกายหรือที่เราเรียกว่ามิซีซึ่งก็จะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบประสาท ระบบภูมิคุ้มกัน ภาวะเหล่านี้อาจจะไม่รุนแรงแต่เรื้อรังเป็นเป็นหายหาย บางคนอาจจะเกิดหัวใจอักเสบ ไตวาย น้ำท่วมปอด ไข้ ชัก แล้วก็หมดสติ ซึ่งการรักษาค่อนข้างยาก เราถึงต้องเน้นย้ำเรื่องการป้องกันตัวเอง เพื่อที่ไม่ให้ติดเชื้อ แล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกัน อาจารย์แม่ให้เด็กๆที่บ้านทานสูตรโกโก้เบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหกทุกวันค่ะ เรามาดูแลสุขภาพภูมิคุ้มกันของเด็กๆกันนะคะ